ทองหมาน้อยโกลเด้นรีทรีฟเวอร์ผู้แสนดี เฝ้าศาลพระภูมิหน้าบ้านทุกวันอย่างน่าประหลาด คืนหนึ่ง ขณะที่ทุกคนหลับใหล แสงสีดำน่ากลัวก็คืบคลานเข้าใกล้ประตูบ้าน ทองเห็นมัน ดวงตาของมันเปล่งประกายสีทองอำพัน เสียงเห่าแผ่วเบา เปลี่ยนเป็นคำรามกึกก้อง ร่างกายที่คุ้นเคยของทอง ยืดยาว หดสั้น แปรเปลี่ยนเป็นเงาพยัคฆ์สีดำทะมึน มันคำรามเสียงดุร้าย เผชิญหน้ากับวิญญาณร้ายที่หมายจะเข้ามาในบ้าน ร่างพยัคฆ์ของทองพุ่งเข้าใส่ สร้างกำแพงพลังที่มองไม่เห็น ป้องกันภัยอันตรายไม่ให้ย่างกรายเข้ามาได้ ครอบครัวตื่นขึ้นมาด้วยเสียงคำราม พวกเขาเห็นร่างเงาพยัคฆ์ใหญ่โต ยืนขวางประตูบ้าน ก่อนที่มันจะค่อยๆสลายกลับเป็นร่างทองเหมือนเดิม ท่ามกลางแสงจันทร์ ทองหมาน้อยกลับมาอ้อนครอบครัวอย่างอ่อนโยน ราวกับไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น ทว่าในแววตาของมันมีความลับของผู้พิทักษ์โบราณที่ปกป้องครอบครัวนี้มาหลายชั่วอายุคนซ่อนอยู่